สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมังกร และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ความสำเร็จของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น ว่าด้วยเรื่องความสำเร็จนะครับคลิปนี้นะ ราศีมังกร คุณมีความต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องใด ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ คุณมีความต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของเงินทอง เงินเงินทองทอง ราชาเหรียญ หน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็เรื่องเงิน นะ มีหน้าที่หาเงินนั่นเองคุณมีความต้องการที่จะประสบความสำเร็จเป็นผู้มั่งคั่ง เป็นผู้ร่ำรวยมีเงินใช้เยอะเยอะ ใช่หรือไม่ราศีมังกรเรามาดูกันว่าใช่ไหม ถ้าใช่ยินดีด้วย ยินดีด้วยกับความร่ำรวยความสำเร็จ มีเงินมีทองใช้ จะมีมากมีน้อยนั้นแล้วแต่คุณภาพของชีวิตในแต่ละคน เรามาดูซิว่าทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จครับถ้าคุณอยากเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทองเป็นคนที่ได้เงินเดือนเยอะๆมีสตังค์เยอะๆทำอะไรก็มีรายรับเยอะๆทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จครับ10เหรียญโอ้โหมาพร้อมกับเงินเลยนะราศีมังกร10เหรียญ10เหรียญนี่คืออะไร มันต้องมี ความสามารถพิเศษ10เหรียญคือการเติมเต็ม ใช่ป่ะ10เหรียญ มันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนะ กำลังจะจบพร้อมที่จะเริ่มใหม่10เหรียญ คุณมีความต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานอยากมีหน้าที่การงานที่มีเงินเยอะๆได้เงินเยอะๆตำแหน่งดีๆเงินเยอะๆ ทำอย่างไรจึงประสบความสำเร็จ10เหรียญคุณต้องเก่งพอคุณต้องมีความสามารถให้รอบด้าน คุณต้องเตรียมความพร้อม10เหรียญคุณอาจจะต้องพกความสามารถไปเยอะกว่าคนอื่นนะ10เหรียญในที่นี้คือ ผลประโยชน์ นักเรียนศึกษาครับถ้าเรามาคุยในเรื่องของอัตราเงินอยากจะมีเงินเยอะๆตัวเรานั้นต้องมีผลประโยชน์แก่คนอื่นใช่ไหม ถ้าเรามีผลประโยชน์มากเราก็ได้เงินเยอะนะเพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นตำแหน่ง10เหรียญไพ่10เหรียญขึ้นในตำแหน่งทำอย่างไรจึงจะสำเร็จคุณก็ต้องมี ความพิเศษมากกว่าคนอื่น คุณมีความสามารถกี่ด้านครับคุณมีความรู้กี่อย่างครับถ้าคุณมีเยอะมากพอคุณก็ประสบความสำเร็จถ้าคุณยังมีไม่มากพอคุณยังไม่มั่นใจเลย แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้น10เหรียญคุณต้องไปฝึกฝีมือก่อนนะถ้าคุณอยากจะเป็นผู้ที่มีเงินเดือนเยอะๆมีสตังค์เยอะๆคุณก็ต้องมีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ คนที่มีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องมีความสามารถเยอะเพราะฉะนั้น10เหรียญ คุณก็ต้องสะสมความสามารถไว้ที่ตัวคุณใช่ไหม โอเคอันนี้เรารู้ได้ยิ่งคน มีประสบการณ์เยอะมีความสามารถเยอะแน่นอนแหละเขาก็หาเงินได้เยอะมากกว่าเป็นของธรรมดา โอเคนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังได้เงินเดือนน้อยอยู่ รีบไปฝึกเลยให้ตัวเองมีความสามารถเยอะๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ในกรณีถ้าคุณไม่อยากเป็นลูกน้องเขานะแล้วคุณบอกว่าโอ๊ย ฉันขี้เกียจมีความสามารถเยอะๆเงินมันไม่ขึ้นไม่พอคุณก็ต้องเป็นเจ้าของกิจการ ถ้าในกรณีที่คุณเป็นเจ้าของกิจการ10เหรียญคืออะไร คุณก็ต้องมีความรู้รอบด้านเหมือนกันแหละถ้าคุณอยากจะขายของให้ได้เยอะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ โน้ตฮาวความรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญครับ10เหรียญไม่ได้แปลว่ามีสตุ้งสตางค์มีทุนเสมอไปนะ10เหรียญทุนในที่นี้ก็คือความรู้คือปัญญาคือผลประโยชน์ผลประโยชน์อะไรตัวเรานั้นมีผลประโยชน์สำหรับคนอื่นหรือไม่ถ้าตัวเรานั้นเป็นที่ต้องการสำหรับคนอื่น แน่นอนล่ะครับตัวเรามีค่าเสมอ เห็นไหม รายได้มันจะมาพร้อมมันรายได้ที่ได้เยอะมันมาจากคุณค่าในตัวเอง ยิ่งคุณมีผลประโยชน์กับคนอื่นเยอะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นเยอะเขาก็ทุ่มเงินมาที่คุณ โอเคไหมอันนี้เข้าใจกันนะ อะไรที่จะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จเลย อะไรที่จะทำให้ล้มเหลวครับราศีมังกร สังคมเพื่อนฝูง ระวังนะครับเข้าสังคมเยอะไปเที่ยวกลางคืนคือคุณต้องเอาเวลามาศึกษาหาความรู้ไงแต่ไม่ใช่ว่าจะมาเที่ยวเล่นสนุกสนานคืออะไรที่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ การใช้จ่ายเพื่อความสุข คุณต้อง drop เรื่องนี้มันนิดหนึ่งสำหรับบางคนนะที่ติดเที่ยวเล่นเที่ยวเยอะติดเพื่อนฝูงติดดื่มติดกิน ติดความบันเทิงต่างๆความรื่นเริงบันเทิงใจนะต้องลดได้ละครับคุณต้องหันมา ทำ10เหรียญก่อน10เหรียญอย่างที่บอกไม่ใช่ว่าต้องมีทุนเยอะๆถึงจะรวยไม่ใช่ครับคุณต้องมีความสามารถเยอะๆ10เหรียญเหรียญคือผลประโยชน์คุณต้องมีผลประโยชน์เยอะๆเงินถึงจะไล่มาเยอะๆเพราะฉะนั้นทำไงให้มีผลประโยชน์เยอะๆคุณก็ต้องไปศึกษาเล่าเรียนคุณต้องมีความรู้ให้เยอะมากพอ เพราะตอนนี้คุณควรจะลดละเลิกเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงเริงใจ โอเคนะอันนี้จะทำให้คุณล้มเหลวและไม่ประสบความสำเร็จเลยนะกินเยอะใช้เยอะแน่นอนแหละถึงแม้ว่าคุณยังไม่มีความสามารถกินเยอะใช้เยอะเงินมันก็เหลือน้อยถูกไหมว่ากันตามความจริงนะคำแนะนำจากไพ่ทาโร่บอกว่าไงครับ คำแนะนำบอกว่า 10 ดาบ ถึงแม้ว่าเรายังไม่ประสบความสำเร็จแต่ตัวเราถ้าพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรอะไรก็เป็นไปได้ ใช่ปะ10 ดาบ คือปัญหาอุปสรรคต่างๆอ่ะมันมาถึงขีดสุดท้ายแล้วตัวเราเรารู้แล้วเราเรียนรู้ประสบการณ์ที่มันยากเย็นแสนเข็ญลำบากแล้วต่อจากนี้ไปเราจะเริ่มปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่เริ่มที่จะสู้เพื่อตัวเองมากกว่าที่จะสู้เพื่อคนอื่น แต่ถามว่าสู้เพื่อคนอื่นดีไหมมันดีนะแต่ต้องคนนั้นต้องเป็นคนที่เรารักใช่ปะคนที่เราไว้ใจได้แต่ถ้าเราสู้เพื่อคนอื่นแล้วมันไม่มีผลประโยชน์อะไรอะ สู้ทำให้ตัวเองดีกว่า โอเคไหมถึงเวลาแล้วล่ะที่ราศีมังกรจะต้องมา ลุกขึ้นมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ซะ อยากจะเป็นผู้มั่งคั่งอยากจะเป็นผู้ร่ำรวยตัวเองเราต้องมาเติมเต็มความรู้ให้กับตัวเราเองก่อน งดเที่ยวงดความสนุกสนานงดบันเทิงไปก่อนตอนนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับผมแล้วความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นกับคุณนะ โอเค มันก็เหมือนเป็นธรรมะเรื่องหนึ่งเลยนะไพ่สี่ใบเนี้ย ใช่ป่ะอยู่ในมรรคแปดสัมมาอาชีโวใช่ป่ะ มีสติมีสมาธิมีสัมมา มันคือเกือบทุกข้อเลยสี่ใบเนี่ยเกือบทุกข้อเลยอะ ที่จะทำเป็นเขาเรียกว่า เป็นหลักทางพุทธธรรมอะที่จะทำให้ชีวิตก้าวสู่ความเจริญงอกงาม เพราะว่าถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมใช่ไหมอยู่ในหลักของความดีต่อให้เรามีมากแค่ไหนอะ ต่อให้เรามีมากแค่ไหนนะ ไม่มีเราก็เป็นสุขต่อให้มีมากเราก็เป็นสุขมากเพราะว่าถ้าเรามีเงินเยอะเราก็จะได้ทำบุญได้เยอะเราก็จะสามารถเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับคนอื่นๆได้เยอะใช่ป่ะเพราะว่าเรามีภารกิจหน้าที่ต้องช่วยกันเยอะเงินมันก็เยอะตามไปด้วยแต่ถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราไม่มีภารกิจไม่มีหน้าที่อะไรเลย พระเจ้าก็จะให้เงินเรามาน้อยไงเพราะว่าเราไม่มีความสามารถ เอาเงินเยอะๆไปก็มัวแต่ไปลุ่มหลงมัวเมาใช่ป่ะพระเจ้าก็เลยไม่ได้ให้เงินเราเยอะขนาดนั้น แต่เมื่อไหร่เรามีคุณประโยชน์เรามีคุณงามความดีเราเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อโลก พระเจ้าก็จะดลบันดาลให้เรามีเงินใช้เยอะๆเห็นไหมแต่ก่อนที่พระเจ้าจะดลใจให้เรามีเงินเยอะๆเราก็ต้องมีความสามารถก่อนนะ ให้พระเจ้า ได้ไว้วางใจว่าเรานี่แหละมีประโยชน์มีคุณประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ มีผลประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั่นแหละ เขาก็จะดลบันดาลเงินให้เราได้มาเยอะๆใช่ปะเพราะเรามีภารกิจที่ต้องช่วยเหลือคนเยอะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีภารกิจช่วยเหลืออะไรเลยเอาแต่ลุ่มหลงมัวเมาเอาแต่ความสุขตัวเอง มันก็ไม่มีเงินมาให้ตรงนั้นหรอกใช่ปะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องตั้งปณิธานใหม่10 ดาบที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรไหม ถ้าเรารู้แล้วแหละว่าถ้าเราชีวิตเรามัวแต่ลุ่มหลงมัวเมามัวแต่สนุกเพลิดเพลิน มันไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ถ้าเรารู้แล้วตัดสินใจแล้วเราเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ เราเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ด้วยปณิธานด้วยการตั้งมั่นในจิตใจเราอะ อยู่ในหลักความดีนะโอเคเดี๋ยวพระเจ้าก็ดลบันดาลทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งมาให้เราเพราะว่าเรามีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ โอเคนะครับจบแล้วนะครับ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ